หอยนางรมยักษ์ทรงเครื่องยั่วๆจ้า อร่อยค่ะ กินกับหอมเจียวเข้ากันมาก มีน้ำจิ้มซีฟู้ด พริกเผา ซอสพริก หอมเจียว แล้วก็กระเทียมโทน แล้วก็ยอดกระถินแบบแบ๊วๆ หอยนางรมเป็นไซส์ไซส์จัมโบ้นะคะ เต็มปากเต็มคำทุกคน นี่ ตัวใหญ่จริงๆนะทุกคน ให้ดู เปลือกอย่างหนา คลุกเคล้ากับน้ำจิ้มให้เข้ากัน น้ำจิ้มไอก็ทำเองนะคะ เป็นสูตรของไอเองค่ะ หอมเจียว ปกติคือกินสามตัวอิ่มนะคะ เพราะว่าตัวใหญ่มาก คลุกเคล้าลงไปกับหอมเจียว โอ้ยทุกคน คำใหญ่มาก ฉ่ำๆ เก้าตัวแบบจุกๆ อร่อย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย